สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Rain Review ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์รุ่นใหม่ รถแนวคิดรถ SUV รถออฟโรดและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงนี้ นั่นก็คือ Toyota Compact Cruiser รุ่นปี 2026 รถ SUV ขนาดเล็กสไตล์ลุยที่หลายคนมองว่าเป็นการผสมผสานจิตวิญญาณของ Land Cruiser ในรูปแบบที่กระทัดรัดประหยัดและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น Toyota Compact Cruiser 2026 ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่มีดีไซน์แข็งแกร่งแบบ SUV แท้แต่ยังคงขนาดตัวถังที่คล่องตัว เหมาะกับการขับขี่ในเมืองรวมถึงสามารถพาออกไปผจญภัยนอกเส้นทางได้ในวันหยุด ดีไซน์ภายนอกของรถรุ่นนี้โดดเด่นด้วยทรงเหลี่ยมสไตล์เรโทรผสมความทันสมัย ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง กันชนหน้าขนาดใหญ่ที่สื่อถึงความพร้อมลุย ซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความบึกบึน และระยะความสูงจากพื้นถนนที่มากพอสำหรับการขับขี่บนเส้นทางที่ไม่เรียบ ด้านข้างของตัวรถ Toyota Compact Cruiser 2026 แสดงให้เห็นถึงสัดส่วนที่กระชับ ฐานล้อสั้นแต่กว้างทำให้รถดูมั่นคงล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตพร้อมยางที่เน้นการยึดเกาะถนนทั้งทางเรียบและทางฝุ่น หลังคารถอาจมาในโทนสีดำตัดกับสีตัวถัง เพิ่มความสปอร์ตและทันสมัยด้านท้ายมาพร้อมยางอะไหล่ติดตั้งบนประตูท้าย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถตระกูลแลนด์ครูเซอร์ไฟท้ายเลดแนวตั้งช่วยให้รถดูโดดเด่นแม้ในเวลากลางคืน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Compact Cruiser 2026 ถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ทันสมัย เน้นการใช้งานจริงวัสดุภายในมีความทนทานเหมาะกับไลฟ์สไตล์ active แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ใช้งานง่าย ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบหน้าจอแสดงผลดิจิทัลทั้งในส่วนของมาตรวัดและหน้าจออินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งให้ความสบายเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล และยังสามารถปรับพับเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น ในด้านสมรรถนะ Toyota Compact Cruiser 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อาจมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็ก เครื่องยนต์ไฮบริดหรือแม้แต่เวอร์ชั่นไฟฟ้าในอนาคต ระบบขับเคลื่อนอาจมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อ เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองไปจนถึงเส้นทางออฟโรดเบาๆ ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความแข็งแรงในการลุย เทคโนโลยีความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดเด่นของ Toyota Compact Cruiser 2026 โดยคาดว่าจะมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอด เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Toyota Compact Cruiser 2026 น่าสนใจคือแนวคิดในการเป็น SUV สำหรับคนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการรถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง ใช้ขับไปทำงานในวันธรรมดาขับเที่ยวในวันหยุดและยังมีภาพลักษณ์ที่เท่ไม่เหมือนใครดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถออฟโรดระดับตำนานทำให้รถรุ่นนี้มีเอกลักษณ์ชัดเจน แตกต่างจาก SUV ขนาดเล็กทั่วไปในตลาด ในเรื่องของราคาคาดว่า Toyota Compact Cruiser 2026 จะถูกวางตำแหน่งให้เข้าถึงได้ง่ายกว่า Land Cruiser รุ่นใหญ่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ความรู้สึกของรถสายลุย แต่ไม่ต้องการรถขนาดใหญ่หรือราคาสูงเกินไป หากเปิดตัวจริงในปี 2026 ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับความนิยมในหลายประเทศ โดยเฉพาะตลาดเอเชียและเมืองใหญ่ที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานได้หลากหลาย เมื่อมองภาพรวม Toyota Compact Cruiser 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Toyota ในการนำเสนอรถ SUV ที่ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกความทันสมัยเทคโนโลยีและการใช้งานจริงเข้าไว้ด้วยกัน รถรุ่นนี้ไม่เพียงตอบโจทย์ด้านการเดินทาง แต่ยังสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ที่รักอิสระ ชอบการผจญภัยและต้องการความแตกต่าง ก่อนจบคลิปนี้หากคุณชอบเนื้อหารีวิวรถใหม่ๆ แบบเจาะลึกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thunder Reign Review เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ในอนาคตการกดติดตามของคุณ คือกำลังใจสำคัญในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ ให้ทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Reign Review ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์รุ่นใหม่ รถแนวคิดรถ SUV รถออฟโรดและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงนี้ นั่นก็คือ Toyota Compact Cruiser รุ่นปี 2026 รถ SUV ขนาดเล็กสไตล์ลุยที่หลายคนมองว่าเป็นการผสมผสานจิตวิญญาณของ Land Cruiser ในรูปแบบที่กระทัดรัดประหยัดและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น Toyota Compact Cruiser 2026 ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่มีดีไซน์แข็งแกร่งแบบ SUV แท้แต่ยังคงขนาดตัวถังที่คล่องตัว เหมาะกับการขับขี่ในเมืองรวมถึงสามารถพาออกไปผจญภัยนอกเส้นทางได้ในวันหยุด ดีไซน์ภายนอกของรถรุ่นนี้โดดเด่นด้วยทรงเหลี่ยมสไตล์เรโทรผสมความทันสมัย ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง กันชนหน้าขนาดใหญ่ที่สื่อถึงความพร้อมลุย ซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความบึกบึน และระยะความสูงจากพื้นถนนที่มากพอสำหรับการขับขี่บนเส้นทางที่ไม่เรียบ ด้านข้างของตัวรถ Toyota Compact Cruiser